นี่ โอ้ สวยมาก หมวกใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดที่เขาเตรียมไว้ให้ ไปรำบวงสรวงให้พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงในปีนี้ แล้วก็คิดหวังสิ่งใดสมหวังปรารถนา แล้วก็มีความสุขตลอดทั้งปีนะคะ เมื่อคืนคือเรามาถึงดึกก็เลยไม่ได้ถ่าย vlog เลย ก็เลยมาถ่ายตอนเช้า ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดหนองคายแล้วนะคะ เราพักที่เฮือนคำแพงนะคะ ก็จะเป็นบ้านหลังแบบนี้ แล้วก็อยู่ติดริมน้ำโขงเลย ตรงนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวนะคะ ทุกคน ทริปนี้นะคะ ก็จะเป็นทริปมูนะคะ พามามูภาคอีสาน ก็จะเป็นหนองคาย บึงกาฬนะคะ แล้วก็อุดร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปมูที่ไหนกันบ้าง มูกันตั้งแต่ต้นปีเลยจ้า นี่นะคะ เราก็เดินขึ้นมานะคะ โหสวยมากทุกคนข้างบนคือแบบ ดู ข้างบนคือ สวยมาก
วัดผาตากเสื้อเดิมชื่อวัดถ้ำพระ เป็นวัดปฏิบัติธรรมที่ตั้งอยู่บนเขาในเขตอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย บรรยากาศภายในวัดมีความร่มรื่นและเงียบสงบมากๆค่ะ
เราไหว้พระที่ด้านบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเดินสกายวอล์กเป็นจุดชมวิวตรงด้านล่างกัน คู่ละยี่สิบ นี่นะคะรองเท้าของเรา โอ้วิวแม่น้ำโขงสวยมาก ตรงนู้นคือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะคะ นั่นคือประเทศลาว ว้าว
ไม่ได้ข้ามไปแล้วก็ไม่เนี่ย
อืม
อยู่บ้านลาวเยอะกว่า เอ้ยบ้านไทยเยอะกว่าลาวเยอะเลยเนาะ
นู่นนะคะ ฝั่งนู้นคือประเทศลาว
นู่นฝากนู้น
นี่นะคะ ก็เป็นสกายวอล์กของวัดผาตากเสื้อนะคะ ก็วิวสวยนะ วิวประเทศฝั่งเพื่อนบ้านเราก็คือแบบสวยเลยอะ่ะ ชอบตรงที่ตรงกลางของแม่น้ำโขงเป็นทรายแบบผุดขึ้นมาตรงกลางสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวเช้าทานนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทานข้าวเลย โอเค อืม ส้มตำอร่อยมาก เราทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ชื่อร้านอีสานกันเอง เก้านะคะ สาขาท่าบ่อ รสชาติอาหารอร่อยนะคะ ส้มตำอร่อยแล้วก็ปลาเนื้ออ่อนทอดเด็ดเลย เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระวัดพระธาตุบังพวนต่อนะคะ
พระธาตุบางพรวนจังหวัดหนองคาย ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ คือวิหารหลวงปู่ใหญ่หรือพระเจ้าใหญ่องค์ดำ เป็นพระพุทธรูปโบราณที่ศักดิ์สิทธิ์และสวยงามมากๆค่ะ วัดพระธาตุบางพรวนถูกสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยสิบ และยังเป็นสัตตมหาสถานที่สร้างขึ้นตามคติของพระพุทธศาสนา คือการจำลองสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์ หลังจากที่พระพุทธองค์ตรัสรู้แล้วจำนวนเจ็ดแห่งค่ะ และยังเป็นสถานที่ที่เกี่ยวกับพญานาค นั่นคือสระมุจรินค่ะ หรือสระพญานาค เป็นสระน้ำโบราณที่มีบันทึกในหนังสือใบลาน เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์และยังเป็นบ่อน้ำสำคัญที่นำไปใช้ในพิธีสำคัญของราชสำนักอีกด้วยค่ะ พระพุทธรูปปรางนาคปกสวยงามมากๆค่ะ สาธุ
เลขเซียมซีจ้ะ ห้า เดี๋ยวใบสุดท้าย โอเคค่ะ เดี๋ยววัดต่อไปเราไปวัดโพชัยนะคะ
วัดโพชัย พระอารามหลวงที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระไสย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดหนองคาย เดิมเคยเป็นวัดร้าง มีชื่อเดิมเรียกว่าวัดผีผิว และยังเป็นวัดร้างที่มีความสำคัญมาตั้งแต่ครั้งอดีต และได้มีการบูรณะใหม่เปลี่ยนนามใหม่เป็นวัดโพชัยค่ะ
เราก็ขอพรหลวงพ่อพระใสเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว เอ่อ จุดต่อไปนะคะ เราจะไปพระธาตุล่าหนองหรือว่าศาลาแก้วกูด้วยนะคะ
พระธาตุร่าหนอง พระธาตุกลางน้ำ จังหวัดหนองคาย
อันนี้สองร้อยบาทครับตัวละสองร้อย
อันนี้อันหนึ่งอันนี้หนึ่งไหม เอาอย่างละหนึ่ง อันนี้หนึ่ง
เอาผ้าไปห่มพระธาตุไหมครับ
ผ้าเท่าไหร่
ผ้ามันมีเก้าเมตรเก้าร้อยห้าเมตรห้าร้อยครับ
ค่ะ
เอาห้าเมตรครับ
อ่าห้าเมตร อย่างละหนึ่ง
ร้อย อ่า เขียนให้ ให้ผมพูดได้
ในหนังสือพระธาตุพนมตอนหนึ่งได้กล่าวถึงการสร้างพระธาตุหล้าหนองไว้ว่า สร้างโดยพระอรหันต์ห้าองค์ โดยอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งบรรจุพระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาเก้าองค์ไว้ในพระธาตุหล้าหนองแห่งนี้ค่ะ ในอดีต พระธาตุแห่งนี้ตั้งอยู่กลางวัดธาตุริมฝั่งแม่น้ำโขง พอถึงฤดูน้ำหลาก แม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยว ได้กัดเซาะตลิ่งบริเวณวัดธาตุจนพังทลายไปเมื่อวันศุกร์ ขึ้นห้าค่ำ เดือนเก้า พศสองพันสามร้อยเก้า ค่ะ ปัจจุบันองค์พระธาตุจมอยู่กลางแม่น้ำโขง ห่างจากฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ โดยด้านที่เราเห็นโผล่เหนือน้ำขึ้นมานี้ ก็เป็นเพียงฐานแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ และพระธาตุหล้าหนองแห่งนี้ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดหนองคาย ที่ไม่ว่าใครมาจังหวัดหนองคาย ก็อย่าลืมแวะมาขอพรที่พระธาตุกลางน้ำ และพระธาตุจำลองที่อยู่ด้านบนด้วยนะคะ
นี่ โอ้ สวยมาก
ศาลาแก้วกลู่ ถูกสร้างขึ้นโดยปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ เป็นอุทยานเทวาลัยแห่งศรัทธา มีรูปปั้นก่ออิฐถือปูนรูปสูงใหญ่ ตั้งอยู่กลางแจ้งจำนวนมากกว่า สองร้อย องค์ สร้างตามนิมิตของปู่บุญเหลือ ภายใต้แนวคิดว่าทุกศาสนาสามารถอยู่ร่วมกันได้ และให้เป็นสถานที่แทนภาพดินแดนแห่งการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวงค่ะภายในอุทยานที่บริเวณฐานของพระรูปแต่ละองค์ ก็จะมีจารึกอธิบายชิ้นงานและแนวคิดคติเตือนใจอยู่ที่ใต้ฐานนะคะ และยังช่วยเตือนใจให้เกรงกลัวในบาปกรรม และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าอัศจรรย์ คือตั้งแต่สมัยที่ปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นผู้ถือศีล เคร่งวิปัสสนา ได้สร้างสถานที่นี้จากนิมิตในขณะที่ท่านนั่งสมาธิ โดยที่ปู่บุญเหลือนั้นได้สร้างรูปปั้นทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว ไม่มีวิศวกรหรือช่าง มีใครมาช่วยเลยนะคะ ถือได้ว่าเหมือนมีพญานาคที่ท่านนับถือมาช่วยสร้างสถานที่แห่งนี้ ให้เป็นเทวาลัยที่สวยงามที่สุดในจังหวัดหนองคายค่ะ
นี่นะคะ ตรงนี้คือแบบสวยมาก แล้วแต่ละปรางที่เขาปั้นนะคะ ก็จะมีเรื่องราวพุทธประวัติมากมายเลย ก็เป็นอีกหนึ่งที่ในจังหวัดหนองคายนะคะ ที่ใครมาก็ต้องลองมาที่นี่ดูตรงด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้ไหว้เอ่อตามปีนักษัตริย์นะคะ ที่เราเกิดว่าเราเกิดปีไหนเราก็ไหว้เลยจ้า ที่นี่คือสวยมากนะคะ พวงมาลัยแต่ละปางคือแบบ ปั้นได้แบบสวยมาก แล้วก็มีพุทธประวัติมากมาย เราก็จบจากศาลาแก้วกู่นะคะ ก็จบจากหนองคายแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พักนะคะ เราพักที่ บ้านหยุดเวลาบึงกาฬ พรุ่งนี้นะคะ เราก็จะพาไปมูที่จังหวัดบึงกาฬ บึงกาฬ คืนนี้ไปนอนบึงกาฬค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะไหว้พระแถบบึงกาฬ ตอนแรกอะเราจะขึ้นถ้ำนาคา แต่เลยไม่ได้ขึ้นถ้ำนาคา แต่จะพาไปไหว้พระ ไปเจอกันที่ที่พักนะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้เราถึงที่พักที่บึงกาฬแล้ว บ้านหยุดเวลาณบึงกาฬ เดี๋ยวเข้าห้องพักกันค่ะ บ้านหยุดเวลาณบึงกาฬ อ๋อ ได้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ห้องเรา ห้องเราเป็นบ้านชมตะวัน หลังนี้ ถ้า ถ้าถูก เฮ้ย วิวดีมากนะคะทุกคน ดูสิ พี่เขามีชุดให้เราใส่ด้วย เฮ้ย น่ารักอ่ะ มีชุดด้วยนี่นะคะ พาไปดูห้องพักของเรา อันนี้คือบ้านชมตะวัน ว้าว สวยมาก น่ารักมาก อันนี้ก็คือห้องน้ำนะคะ โอเค ห้องน้ำก็โอเค เขามีห้องน้ำ outdoor ข้างนอกด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ ดูวิว หายเหนื่อยเลยอะ เดินทางมาไม่เมื่อย อากาศดีมากนะคะ เฮ้ย สดชื่น เขาบอกว่ามีที่อาบน้ำ outdoor ตรงนี้ด้วยนะ แบบว่าใครอยากอาบน้ำ outdoor อ่ะก็มาอาบตรงนี้ได้ ใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าขาวม้าอย่างเงี้ยมายืนอาบ เก๋อะ โอเค เดี๋ยวเราทานข้าวเย็นกันนะคะ นี่ มื้อเย็นของเราวันนี้คือ
หมูกระทะ หมูกระ
ค่ะ โอเค กินข้าวก่อนครับ มันมันขากุ้งมัน <laughs> มันกินไม่ได้ กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวอาบน้ำแล้ว ลมแรงมาก
มามามา
โอ้ย ใส่ชุดนี้กันนะคะ
ว้าว ไฟเต้นด้วย
ค่ะเราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เตรียมตัวเข้านอนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปทำบุญไหว้พระกันต่อ คืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ฝันดีกู๊ดไนท์เจอกันตอนเช้าครับ ซื้อมาให้น้องหมานะคะ มาเร็วมา มาเร็ว มาเร็ว มาแล้ว หมวกใหญ่มากทุกคน คือบังได้ทั้งตัวเลยอะเมื่อกี้เราถ่ายรูปมุมนี้เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุด ที่เขาเป็นชุดแบบว่าชุดพื้นเมืองเนาะชุดอีสาน มาถ่ายรูปกับท้องนา แล้วก็มีตรงนี้มีแบบให้อาหารปลาด้วย นี่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดที่เขาเตรียมไว้ให้อุ๊ ลมกระแทกหัว โน่น นี่นะคะเราก็บูชา ดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้องค์ปู่กันนะคะ
วัดถ้ำชัยมงคล ณ ภูรังกา ซึ่งเคยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่วังทิติสาโร และยังมีตำนานความเชื่อเกี่ยวกับภูรังกาและพญานาค คนที่จะไปขึ้นถ้ำนาคาส่วนใหญ่จะมากราบไหว้ที่วัดนี้ก่อนเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ภายในจะพบกับรูปปั้นพญานาคที่เราเห็นอยู่นี้คือปู่โพธิ์ดำค่ะ และย่าทองคำค่ะ ภายในวัดมีบรรยากาศร่มเย็นและเงียบสงบมากๆ ทุกคนลองมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ
เราก็ไหว้องค์ปู่องค์ย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเกาะดอนโพนะคะ ไปไหว้ศาลปู่อือรือกัน เราก็ถึงตรงท่าเรือชุมชนแล้วนะคะ เราจะมาขึ้นเรือตรงนี้ เพื่อไปไหว้พ่อปู่อือรือที่เกาะดอนโพนะคะ
ประทานพรนะคะ สีดำคือองค์ปู่จ้าว่าเป็นหมู่คณะเป็นครอบครัวได้นะคะ
ผู้ใหญ่ห้าค่ะ เด็กหนึ่ง ขึ้นเรือนะคะ ก็เป็นผู้ใหญ่คนละร้อยบาทค่ะ ว้าว มีจุดเก็บค่าบริการด้วยนะคะ
ศาลปู่อือรือเกาะดอนโพ ดินแดนแห่งศรัทธา อยู่ไม่ไกลจากศาลปู่อือรือ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ถือว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สถานที่แห่งนี้ตั้งโดดเด่นอยู่กลางน้ำ และเชื่อกันว่าเกาะดอนโพ คือสถานที่ที่พญานาคปู่อือรือ และพญานาคราชจะมาปฏิบัติธรรม เพราะเป็นเกาะที่เงียบสงบ มีต้นไม้และมีน้ำล้อมรอบบรรยากาศเย็นสบายซึ่งนักท่องเที่ยวหลังจากลงมาจากถ้ำนาคา ก็จะมาแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ปู่อือรือ ที่อยู่ใต้ต้นโพพร้อมกับขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล และโชคลาภก่อนเดินทางกลับค่ะ
เอาน้ำมนต์เอาน้ำอมฤต ของปู่อือลือกลางไปดูบึงโขงหลวงไปดูบึงโขงหลวงเป็นบ่อน้ำ
อ๋อ อืม ได้ค่ะ อืม
บ่อน้ำอ่าเป็นน้ำบาดาลหุยหุยขึ้นมา
อ๋อเป็นผุดขึ้นมาเหรอคะ
แต่เรายังมองไม่เห็นน้ำยังสูงอยู่
อืม
ดูแหละช่วงเดือนเมษาอะไรน่ะจะมองเห็นปลายปลายเลย
อืม
น้ำผุดขึ้นมาจากใต้ล่างถ้าน้ำจะลงจะอยู่เยอะ
อืม เดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์
ใช่ เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์
เพราะว่าถ้าเรา
ค่ะ
ครับผม
เราทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็ร้านชลดาปลาเผาอาหารก็คือแซ่บ อร่อยนัวเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางนะคะ ไปอุดรนะคะ คืนนี้เราไปนอนที่อุดร ไปเจอกันที่อุดรจ้า ถึงที่พักแล้วนะคะ เราพักที่วาสนาปาร์คคำชะโนด เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกัน นี่นะคะ อาหารมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เรากินข้าวที่ห้องแล้วก็เตรียมตัวเข้านอนจ้า โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมตัวเข้านอนแล้ว ฝันดี good night เจอกันตอนเช้าจ้า นี่นะคะ เราก็แต่งหน้าเรียบร้อย
โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ตนะคะ ร้านละอองค์แต่งหน้าสวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไป บวงสรวงกันนะคะ เดี๋ยวเราได้เลิกบวงสรวงแล้ว เราก็กำลังจะเดินทางไปที่คำชะโนดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรำบวงสรวงให้พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็แม่ย่าศรีปทุมมาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก่อนนะคะ แล้วก็ไปบอกองค์ปู่กับองค์ย่าว่าวันนี้เราจะมารำบวงสรวง โอเคค่ะ เราก็บอกกล่าวปู่ย่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าวันนี้เราจะมารำบวงสรวง ก็เดี๋ยวออกไปรำกัน ตื่นเต้น
นาลปัทเมสคารติสเจตานาคราเชนะยะปิส ลาเจตา
นี่นะคะ โต๊ะบวงสรวงของเรา
คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณแม่พระธรณีที่เป็นคุณพระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงของคุณพระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอัครา
อนันตานาคาธิบดีบารมีไพศาลสูงส่งใส องค์มีเดโชบลาสีสุโธเกียรติระบือก้อง องค์เพชรพัทราสิริธรรมนำ องค์คำแสนสิริจัน
นะคะ เราก็รำบวงสรวงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลาของบวงสรวงตรงนี้นะคะ กลับบ้านเพื่อรับประทานเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ เขาก็จะเป็นจุดที่บอกว่าเขาพยายามทางทางเชื่อมแล้ว แต่ว่าเชื่อมไม่ติด เวลาเราเดินเราก็ต้องก้าวข้ามนะคะ ตรงเมื่อกี้นะคะ ก็ที่เราบอกว่าเขาพยายามแบบว่าทำเชื่อมอะปูนอะบกแล้ว แต่ก็ยังไม่ติด เพราะว่าเป็นทางขึ้นลงของพญานาคหรือว่าประตูบาดาล เวลาเราเดินข้ามเราก็จะไม่เหยียบนะคะ เราก็จะข้ามมา
คำชะโนดวังนาคิน มีลักษณะเป็นเกาะลอยน้ำที่เต็มไปด้วยต้นชะโนด เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุดร เวลาที่เรามาที่นี่เราจะรู้สึกเย็นสบายแบบบอกไม่ถูกเลยค่ะ ในส่วนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของคำชะโนดค่ะ บ่อนี้คือน้ำที่ผุดขึ้นเองตามธรรมชาติ และไม่มีวันแห้งหายไปด้วยค่ะ และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อที่ใช้ในราชพิธีสำคัญค่ะ
เหรียญหรือว่าแบงค์ เพราะว่าการที่เราตั้งเหรียญเนี้ยมันตั้งยาก แต่ว่าถ้าเรามีสมาธิก็จะตั้งได้จ้า นี่คือน้ำมนต์นะคะ น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพิ่มความปัง เรียบร้อยนะคะ กับการหมู่คำชะโนดวันนี้ก็ขอพรองค์ปู่ย่าเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ทุกคนที่ดูนะคะ มีความสุขเจริญทางโลกและทางธรรมร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกคน สำหรับ อี พี นี้ อี พี ทริปอีสานนะคะ เราก็ไปหนองคายนะคะ บึงกาฬ แล้วก็มาคำชะโนด ก็ปิดคลิปที่ตรงนี้เลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ อี พี หน้าไปไหน ติดตามด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ เรามาแวะทานข้าวก่อนกลับนะคะ ร้าน แม่หยานะคะ เอาแกงคั่วหอยขมด้วย อืม ซอสอร่อยมาก เราก็ทานข้าวที่ร้านแม่หยาอุดรเรียบร้อยแล้วนะคะ คือร้านเนี้ยเป็นร้านประจำ แกงคั่วหอยขมอร่อยมาก คือกับข้าวอร่อยทุกอย่างเลย ก็จบทริปนะคะ บ๊ายบาย อี พี หน้าเจอกันจ้า